ตัวเราหมดเลยเว้ย
แต่บ้านนี้เหมือนไม่มี
โอ้โหถนนไม่มีคน แต่ร้อยละกันฟาร์ม
ไอ้มันแย่งรถร้อยนะ
ฟาร์มไม่มีนะ
สองตัวพี่
เหมือนเหมือนมันจะไม่ทันไม่ทันพี่นะ ตัวไม่ได้กู
ฟาร์มไม่มีไมต้า
เอาบ้านไหมมันไม่เอาบ้านนะ งั้นแม่งเลย
เดี๋ยวพี่ถึงรถก่อนบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหมุนรถก่อน
หายแล้ว
เรียบร้อย
ปืน ปืน โอ้โห
พยายามไม่เข้าห้องน้ำอ่ะ
ได้ปืน
มันเดินเข้ามาต่อยพี่ตัวนึง นี่
มาดี
เออมาดิเย็ดแม่
เย็ดแม่ต่อยแน่
รวยไปซะไอสัตว์
มีรถไม่ขึ้นไอสัตว์ มีรถไม่ขึ้น
มันไป shelter หมดเลยนะเว้ยตรงผมอ่ะไม่ไม่ดูดูหอเฟรมอ่ะ
เออ
ฟาร์มไม่มีกาไม่มีไมต้าตีหนึ่งบุรีรัมย์ตีหนึ่ง
เอ้ยไม่เอาปืนเอ้ยไม่เอาปืนตรงนี้
ไปแล้วพี่วิ่งแล้ว
ขับรถกลับไป เอา
ที่ผม
ขับขับ
ปืนห้องน้ำไปหา
ไม่มีปืนขับพี่ว่ะ
มาหาได้เหรอ
พี่นะเว้ย
ไม่ได้อยู่กับมันก่อน เอ วี เอสไอสัตว์กู
หน้าขับผ่านหน้าขับผ่าน
เออขับไปแล้ว ที่ถ้ากูมีปืนอื่นนะเย็ดแม่หล่นรถไปเลยไอสัตว์เนี่ย
เยี่ยม
กูเข้าหัว
สัตว์เพิ่งได้สกา
เฮ้ยนก
ไม่มีรถอะ
โหมีฮะ
ไม่มีใครมีเลยเหรอ
เออ
ต้องเดินไปดูรถอะเดี๋ยวไปดูให้หาหมวกก่อน
เออขอมารับหน่อย งั้นเดี๋ยวแม่งโถมกูแน่
หน้าบงหน้าบ้านอะไรมึงไม่มีรถเลยตอนแรก
บอกเลยละกัน ไม่มีเลยเพื่อน
กูบอกมัน อ่ะแล้ว
กูจะเอาไงตอนแรกมันจะงานบ้านกูไง
ไม่ที่ถ้ามุดมันงัดบ้านมึงก็เอารถดิมึงจะไปงัดกับมันดิไอ้ที่เอารถได้เปรียบกว่าที่ฟาร์มใหม่ก็ได้สัตว์
อยู่ตรงนู้นวะ
คือมันอยู่ไหนอะกับกับไอ้
ไม่อยู่
กับ
ไม่อยู่
shelter
กับเพชรอะ
shelter
ไม่กับเพชรอะมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไอ้แม็กมึงจะเดินกลับไปทางนั้นทำไมอ่ะ
shelter รู้สึกเยอะเลยอะหลายคนเลย
ก็สี่ตัวได้สามตัวตายไปหนึ่ง
มึงรู้ทั้งรู้ว่ามึงตรงนั้นเยอะมึงก็วิ่งออกมาหาเพื่อนฝั่งนี้ดิ จะวิ่งกลับไปฝั่งนั้นทำเหี้ยอะไรหรอวะ
เดี๋ยวขึ้นเขาให้ระวังมีคนนะ
อ๋อมาเอารถ กูนึกว่าวิ่งมาหารถ
หน้าบ้านไม่ drop รถอะหรือมีแล้วเขาเอาไปแล้วไหม
แจ้งเพื่อน
แม่งขึ้นเขา
มีมีมีคันหนึ่ง
หน่อยมันขึ้นรถ
ไปเรื่อยๆได้ป่าวะพูดถึงแล้วอะ
มาร์คสี่มีรถคันหนึ่ง
ว่ารถได้มั้ง
น่ากลัวจัด จะมองนะ
มันเข้าฟาร์มฮอลเฟรมด้วยกันสามคน
เอาที่เล่นก่อนไหมเอาที่เล่นก็ได้ไปก่อน
บ้านนี้มีปะ มันเข้าได้นะเว้ย
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ต้องไปเช็คต้องไปเช็ค
ขับปาดเอาขับปาดเอา
เล่นแถวนี้ดีก่อนดีหรือเปล่า
เฮ้ยมันมันบวกไอ้นั่นกันเว้ยบวกฮอลเฟรมกัน บ้านยังไม่เปิด
ของมันแน่นอย่างวะ
มันเอานะ
เออ พวกกูยังไม่ได้รถนะกำลังวิ่ง
บีเวียบีเวียนี่ดิมึงอย่าไปตรงอย่างนั้นดิ
ปรับเช็คก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเอารถให้ฟาร์มก่อนเลย
โอเค
ขาดปืนเคอกับปืนไกลตะไนก็ได้นะ
เก็บอะไรของกูเนี่ย
แป๊บนึงมา
ไอ้แม็กรถมาหามึง
ไปช่วยได้ปะมาทิมยัง
จะทีม
ไปเลยพี่มามารับผมไหม
ฮะกระบอกแล้วมันเปิดเสียงไป
มาตัวเดียวเหรอมัน
เออมาตัวเดียว
เออมันไม่รวมเลยวะ
สิบร้อย มาจากไหนวะ น่ามาจากตรงนี้
โอเค
สอง
แล้วไงเดี๋ยวขับรถหารถหารถอีกคันหนึ่งก่อน
โอ้โหรถร้อยหายหมดเลย บ้านนี้ยังปิด แต่ไม่ ไม่เห็นรถเลยไม่เห็นรถไม่เห็นรถ
ผ่านไหม
น่ากลัวจัด
เอ้ยมีรถมาข้างหลังไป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 
เข้าบ้านปะ
มีรถข้างหลังไปรวมก็ได้นะ
มีรถเลยนะหรือไม่มีรถปะเนี่ย
เดี๋ยวไปเอา
ไป
ไอ้มีมีหมดดิ
มีมีก็มี
มีมันมีบักกี้
เราเราแค่สองคนอะ ไอ้มาร์คสี่อะอยากขึ้นเนินไปส่องดูนะ
ขึ้นได้พี่
เดี๋ยวผมทิ้ง
แต่ไอ้เนี่ย
มันไอ้
มินิไว้เนิน
น่าจะไปรถจิ๊บเมื่อกี้น่าจะไป
เมื่อกี้มันมาจากไหนอะเออเออไม่ใช่มันไอ้เมื่อกี้โอเค
เราจอดส่องได้จอดส่องได้
มีของอะไรเหลือบ้างไหม
จะเอาอะไรอ่ะบอกมา
ส่วนทองอะ
ปืนเคาะ
ปืนเคาะมีมินิอยู่มั้งในบ้าน
ไม่เห็นนะไอ้ตรงเนี้ย
ประกบใกล้
ไม่รู้มันเก็บโนเซียหรือเปล่า
ใกล้เหรอในบ้านมีเลดดอทพี่บ้านใหญ่
อ่าคุณไก่
มีใหญ่ใหญ่แบ่งปะ ไม่มีสักอัน
ก้อนเดียว
มีสี่
ก้อนเดียวเพียวๆเลย
วงแรกเราไม่ควรเล่นตรงนี้วะ ไปกักบ้านนี้ก่อนก็ได้เว้ยเฮีย
มีตกไกล
มีคูณสี่ในบ้าน
นี่ สามพี่
เนี่ยมึงไปกักแบบนี้ก่อนหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย
มีคูณสี่ในบ้านอยู่ ในบ้านใหญ่ แถวห้องข้างล่าง
มันไม่ควรมาอัดตรงนี้อ่ะวง
สองสามเมตร
ใช่มินิ
หนึ่งอ่ะ
มินิอยู่ในบ้านใหญ่เหรอ
มิมินิมินิเอามาเออเนี่ยเนี่ยเอานี้ไปเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวไป
บ้านใหญ่บ้านใหญ่เออ
มินิอยู่ข้างบน ตรงบันได
ข่าวมึงจะน้อยจัดเลยแบบนี้
นี่นี่นี่ เดี๋ยวนี้มีอีกนะเอาป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูดอกกูดอกไว้ประตูหน้าบ้านนี้นะ
ผมขออีกสามสิบก็พอ
กูดอก
นี่เนี่ยตรงนี้เต็มเลยข้างบนดาดฟ้า
กูดอกไว้ประตูหน้าบ้านนี้
ตอบแล้ว
ประเดช
โอเค
เนี่ยไปเล่น เอ็มโฟร์ดีกว่า
คูณคูณจะไหนนะ
ผิวเยอะขนาดนี้ ในบ้านนี่แหละพี่ชั้นชั้นชั้นหนึ่ง
บ้านใหญ่เนี่ยเหรอ
ห้องเนี้ยโอ๊ยใครยิงเหี้ยอะไรวะ
บ้านนี้ บนเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าบ้าน
ไม่เจอว่ะ
เก็บรถกัน
บนเขาหรือบ้านวะเสียงบ้านนี่หว่า
บ้านเราแม่งโคตรอุดตัน
อ่ะเข้าโซนแล้ว
พี่หาไม่เจอว่ะคุณไกลอะ
เออ ขยายพื้นที่ด้วย
มีใครแบบว่าไม่ได้ใช้แบบเอาไว้สเปรย์มั้ย
อ๋อนี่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 เก็บมาไอ้เหี้ยอยู่กับผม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 
โอเคโอเค
ว่าไม่ไม่เจอสักทีป่ะ
มือไวไงเราอ่ะ
มาร์คสี่เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยแป๊บนึง
ชอบลงชอบล้วงไง
เอาธรรมดาต้องใช้
ใช่ เอ้ย ล้วงกระจูอะ
ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง
มาร์คหนึ่งมีคนเหรอ
มีมี
ที่นี่เขาเล่นยิงไล่เราอยู่
แต่ได้ที่แพดอะมีที่แพดเหลือไหม เหมือนเงียบนะมาร์คสี่อะเดี๋ยวดูให้เลยวงกำลังบีบอยู่
วงนี้ไม่น่ามีใครเล่นนะเก็บรถยาก
แม่งหายดอก เดี๋ยวมันดรอปตรงไหน
ไอ้เฮียกูมันขับผ่านไปแล้วแต่ตอนที่กูขับรถหายไปกูลืมไปเลยไอ้เฮียกูลืมดู
ใครยิงวะ
ตอนไหนวะเครื่องบินนะแม่งผ่านไปไอ้เฮีย
แล้วกูจะขึ้นเขาไปได้เหี้ยบ้านเสือกไม่ ตาย
ระวังหลังตัวเองดีๆนะพี่เก้า
อ่าโอเค
เดินไปดูเนินนี้ได้ป่าวะ
ไอ้บ้านนี้มีคนนะ มาร์คสี่
เออสองบ้านถึงบ้านเหิน
หลุมเนี้ยเล่นได้
ถ้ามีใครยิงกูตายหรอ
รถมาทางกูรถมาทางกูหันมาหน่อย
หลุมมาห้า
หานะ ไปทางไหนอะข้างบนเหรอ
บนเขาบนเขา ขี่ลงข้างล่างไป
ออกซ้ายมาหักนี่ไง
ไปบ้านพวกมึงอะ
ผ่านหลุมเราที่เราเล่นเมื่อวานอะ ไปกล่องเอาไว้เฮียมันกลับมาเล่นบ้านเดิม
ไอ้เหี้ยไปบ้านเดิมไปบ้านเดิมไอ้
เออ
ไปยาเลย
เช็คบ้านนะ
มันขับเช็คอะ
เออ สองแบบคาราสองตัวคาราสองตัว
สองตัวบนรถอ่ะมีคันนึง
คาราสองตัวเลย
เออคันละสอง
ใช่
ลงละเฮียใครก็ยิงคุยนะ
ครบสี่
แค่มันจะบอกว่ามันจะอ้อมเข้าบ้านเนอะ โอ้โหเฮีย
ยังไม่ได้ส่องด้วยบ้านเหินนะรถมาก่อน
บ้านนี้เป็นไงวะพี่ บ้านเถอะน่าจะมีไอ้ตัวรถรถที่มันขับผ่านแม็กมา
แค่มันเข้าไปพอดี
ไปเล่นหลุมทหารใต้ไพซันน่ะ
บ้านมักสองอะนะ
ใช่
รถมาอีกรถมาอีก
ก็ไอตีนั่นแหละที่ขับวนอะ
บ้านจากบ้านล่าง
มึงต้องมูฟเว้ยตอนเนี้ยมึงไม่ควรอยู่ตรงเนี้ย
บ้านเล็ก
แบบบ้านเล็กเฉย ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ให้ดูเฉย
มึง
ดูไม่ได้ด้วยใช่ปะ
เออดูไม่ได้
ขึ้นขึ้นเขานี้มาหา
บ้านบ้านนี้แบบ
ไม่รู้
ข่าว
ตรงตรงพี่ก้าวหันไปดูบ้านเล็กอะ
ขึ้นหันนี้มาหาข่าวแถวนี้
เออบ้านบ้านมาสองมีแล้วบ้านมาสองมีแล้ว
ตรงนี้เหรอไม่ต้องสีเนี่ยเหรอ
เนี่ยถ้ามึงได้โซนฝั่งนี้หมด
มองไม่เห็นนะ
ไม่ถึงไม่เห็น
เห็นแค่แบบปลายบ้านหลังคาอยู่อะ
ถ้าอยู่บนเขาก็ไม่เห็นเนี่ย
ถ้าเราไม่รีบเราเล่นนี่ก่อนก็ได้วงต่อไปค่อยไปทิมหลุม
เออ เออ หลุมนี้ก็ก็ได้อยู่
อัดไปหลุมมาร์คสอง
บ้านหลุมนะ
แต่กระสุนกูจะไม่ไม่ยิงเล่นละจะหมด
สุดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน first aid อยู่ก้อนเดียวเอง
เพื่อนได้มีก้อนเดียวเหมือนกันสู้ๆนะ
ถ้ากู drop ไม่มีใครเก็บไง
ก็มึงดอกมาเดียว
เออมันก็มีเลยเหรอสักอันเนี่ย
เออไม่มีเลยตอนแรกอ่ะ
มันมีคนเล่นเลยมันเล่นเลยบ้านเนี้ย
กี่ตัววะนะรู้ปะ
ไม่รู้อ่ะดาเซียเสียงดาเซียคันเดียว
ตรงนั้นบักกี้เก็บได้วะพี่
กูเห็นแค่ตัวเดียวอ่ะบ้าน
ว่าเปลี่ยนมุมดีวะ
มีกิฟแท่งเหลืองนะครับ
ไม่เอาพี่ หาชิคแผ่นแม็กดำ
เอาแม็กดำจากแม็กนี้ไปใส่ปะ
เปล่าเปล่าเอาใส่ปืนกลอ่ะ
นั่นแหละเอาไปใส่เถอะ
โอเคโอเค เอาแม็กฟ้าไป
ก็จะออกบ้านหลัง
โอเคเพื่อน
หรือมาขยับไม่รู้ไม่แน่ใจ ขยับขยับ เปิดมาเลยเฮีย
หลุมข้างหน้าตรงนี้ไม่มีคนเที่ยววะ ที่จริงถ้ามีรถเหลือมึงเอารถไปเล่นหลุมนี้เพื่อหาข่าวเพิ่มได้อีกนะเนี่ยก่อนหน้านี้ มีรถมาก็ออก
ก็ก็มีแค่ตัวเดียวมั้งเนี่ย
เมื่อกี้ตรงนี้มีเสียง มักสี่อะมันเป็นตี้เดียวกันปะ
สี่ ไม่แน่ใจว่ะพี่
แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วอะ แต่บอกไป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 
ไปปะ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันรอไปก่อน
อ่ะรอรอ
ไม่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 พี่ไปพี่ไปเลยพี่ไปเลยอย่าอย่าอย่าเสียมีมีผมผมปั๊มยา
ขับอะไรดีนะ
เอาตัวรอดผมเอาตัวรอดไหม
วางทางขึ้นดีวะ จะออกไม่ได้
บ้านเหินไม่ไม่ยิงเลยอะแบบไม่ยิงหลุมอะหลุมอาจจะไม่มีอะ
คือมันมันมีไหมป้าเหนือถ้าไม่มีเราอาจจะอาจจะเดาอันเนี่ย
ไม่ไม่รู้คือมาส่องแค่ไม่ได้ยินเสียงปืนเฉย
เออ เฉียวเฉียวเลยเฉียวเลยไอ้เหี้ยแม่งบางบางทีมันอาจจะไม่มีก็ได้
สองให้หน่อยสองให้หน่อย
บ้านเปิดอะมันไม่เห็น มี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 
เลย
หลุมเฮียเนี่ย ไม่มี เอารถปิดบ้านเหินอะ บ้านเหินที่เดียวที่ยิงเราได้ กับไอ้เฮียเนินหัวควยเนี่ยถ้ามีคนเล่นซึ่งไม่น่ามี
เออเดี๋ยวผมผมจะไปเล่นตรงนั้นอ่ะใครใครมีไกลกว่าสามป่ะขอหน่อยได้ป่ะผมว่าผมลัดคิวได้เยอะกว่าว่ะ
มามาเอาลงมาเอาลงมาเอา
สี่ก็สาม
เอากูไปเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอากูเอากูคุณหกไปคุณหกไป
เอาเฮีย
พี่เนยเอาคุณสามมา เนยใช้คุณสี่เหมือนเดิมอะ
คือถ้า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 ขึ้นมาสามได้อะช่วยส่องสองบ้านนี้หน่อยนะ
เอ๊ะ ได้ได้ได้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
คือถ้าถ้าบ้านไหนไม่ไม่ไม่มีคนอะไปเอาทางนู้นนะตรงนี้ปล่อยทิ้งอะไม่ดี มันแค่แบบว่าแค่อยู่ในวงได้แค่นั้นเอง ทำอะไรไม่ได้อะ
จริงในป่าก็น่าเล่นพูดถึงแล้ว
ให้เพชรไปหาข้าวอ่ะหลุมนี้ก็ เอ้ย
ป่ากูหาไม่ได้
หาข้าวบ้านเนี้ย ได้ปะ
เอาเอาเอา mark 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 เส้นออกได้เลยนะไอ้ mark ไอ้กราฟเครื่องบิน
เออ
เออไอเครื่องบิน
มีปะได้ได้สองปะตรงเนี้ย
แป๊บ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 มาผมไอ้บ้านบ้านบ้านมาสองมีละ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเหลือไอ้ไอ้เนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้ดูแป๊บนึง ไม่ได้ วันนี้ไม่มีรถจอด
ไม่มี
เราสามารถขยับรถไม่ให้มันกระจุกอยู่ตรงนั้นได้ปะวะ
ไม่มีใช่
มันไม่ควรไปเล่นตรงนั้นอะ
ไม่ไม่มีไปเอาไปเอานู่นดีกว่า
มันไม่ควรเข้า
ไม่รอหน่อย
mark เหลืองอะ
ไปได้ไปได้
ถ้าอยู่มึงอยู่ที่เอเพชรสองตรงนี้สอง อยู่ที่เอเพชรดีกว่ากับหลุมเนี้ยมันไปต่อได้แต่ถ้าบ้านนั้นอะมึง
แล้ว
save รถยาก ถ้ามึง save รถไม่ได้มึงจะออกออกไม่ได้อะ
ไอสัตว์แม่ยาง มีคนมีคนกันมีคนกัน
มีคนเข้าพอดีออกเลย
ถอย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  ออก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 
จะล็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยยางแตกค่ะกลับที่เดิมกลับที่เดิมรอดนะอย่าแตกเพิ่มน้อยอย่าแตกเพิ่ม
ตัวยิงเจ็บตัวยิงเจ็บ
กลับกลับกลับหลุมเดิม
เฮ้ยยิงไม่โดนไอ้สัส
โดนกูอีก เอาซ้ายหน่อยเออ
มันมีคนทิ่มถึงงานแล้วคนหนึ่งนะบ้านนั้นนะ
แปลว่ามันจอดหลังบ้านผมมองไม่เห็น
โอ้ยเฮียยิงเฮียนักหนาล่ะเสียแม่งไปซะไอสัตว์ทุกคนเนี่ย
วงอะมันอยู่กับพวกมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ดูวงดูวง
วงมันอยู่โซนนี้ เห็นไหม
เฮียเฮียวงกลับมาเฉย
วงมันต้องกลับมาไอ้เหี้ยวงแบบเนี้ย
แต่คือตอนนี้คือแบบของน้อยนะมีใครแบบมีสโมกสามอะแฟตสอง
สโมกสี่แฟดหนึ่งระเบิดหนึ่ง
กัน
สุดท้ายอะวงจบตรง
เออลูกหนึ่งนะ
ยาน้ำแตกได้
นี้ไอ้เหี้ย
เวลามีอย่างนั้นหนึ่ง
เพราะถ้ามึงไปบ้านนู้นอะไอ้เหี้ยถ้ามันมีคนเล่นฝั่งเนี้ยแม่งออกไม่ได้บ้านนั้นอะ
คือตอนนี้คือรถอะ มันมันอาจจะมาลายเดียวกับเรานะมันจะทิ่มอะแบบระวังระวังโดนชนนะ
ไอ้บ้านตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะออกมาอย่างงี้
เอาเอารถนี้มาปิดฝั่งนี้ไหมล่ะหรือว่าไง
ได้เออได้ได้ได้
ปิดแบบเออ
ตั้งตั้งไว้เดี๋ยวล็อกให้ล็อกล็อกบ้านนู้นให้
ไม่มือใครสักคนอ่ะไปนอนแถวชิดเนินแถวนี้อ่ะ เอารถ buggy ไปตั้งไว้ก็ได้นอนนอนนอนไปเลยอ่ะ
บ้านนี้ยิงได้
ลองหาดู
เอ้ยรถมาวะ
ลองลองหาดิลองหาเลย
ต้องเดินดูก่อนว่าที่ยางแตกขับเล่นไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าหลุมไหน
ไปหานอนที่มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอ่ะให้ถ้ามันทิ่มก็คือให้มันทิ่มที่สองคนอ่ะแล้วอีกอีกคนที่ไปนอนเนียนอ่ะคือรอยิงฟรีอ่ะ
ระวังมุมนี้อ่ะ
ไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ก็เดินในแม็กเนี่ยนอนได้แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ในแม็กเล่น
บ้านเปิดบ้านเปิดบ้านอู่
เหรอ มีมั้งปะ
รถมารถมาโฟกัสเสียงหน่อย
ของผมมาได้เว้ยเอ้ยไม่ได้นี่หว่า
กูได้ที่เล่นแล้วที่ไม่กระจก
เออ
ถ้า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 โดนอะไรเดี๋ยวบอกนะสมองให้เดี๋ยวสมองให้เออเดี๋ยวสมองให้ลูกหนึ่ง
ถ้าไม่ไหวก็กลับมา
ถ้ามันที่จริงๆกูยัดเน็ตใส่กันแล้วแล้วเขายิงนะ
โอเค
พยายามอยู่ใกล้
เปิดบ้านอู่บ้านเดียวเลยเย็ดแม่
รถมัน
เปิดจุดนะ บ้านนี้ตีกันมาร์คสี่
เออ
ไอ้ระวังไอ้ในป่านะในป่าถ้ามาไอ้มีมีคนละ
เอ้ยขับรถผ่านไปเมื่อกี้
ในป่ามีคนขับบักกี้เข้าไป
เมื่อกี้เข้าไป
เจาะยางได้ป่ะบักกี้อ่ะ
จอดได้แต่กระสุนน้อยอ่ะ
ต่อแล้วต่อแล้ว
มีรถจี๊ปอีกคันหนึ่งทางขวามองเห็นปะ
ตัวเต็มเขาเลย เห็นแต่เจาะยากว่ะผมคูณสาม
ขวาเหรอ
เออไม่มีกระสุนอ่ะเอาเอาคูณสี่กู
ขอ คูณสามเอง
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
ไปใช้ไหม
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรปล่อยมันก็ได้อันนั้น
เขียวเนี่ยแหละ
นี่นี่แบ่งให้
เฮ้ยนี่มันสุนทองไอ้ชาย
อ๋อไอ้เหี้ยแบ่งผิดไอ้เหี้ยกดผิด เอากระสุนทองมาดิ
ไอ้ไอ้บ้านโดดบ้านบ้านโดดท้ากันแล้ว
เออ
ตรงนี้อย่างนี้ตรงนี้เราขึ้นเราขึ้นไปโฟกัสได้นะ
คน วงหน้าน่าจะได้รับเยอะอยู่
ไอ้บ้านบ้านโดดมันโฟกัสทางอื่นแล้วอะ
เออพี่พี่ลองไปหาที่เลย
โหเปิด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 
เปิด
มันวิ่ง
เปิดเนี่ย
หมดเลยเว้ย
กลับเข้าบ้านนี้เหมือนเดิม
เปิด mark สี่อะ
ตีไอ้กล้องนะมาร์กหนึ่งอะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องรีบมากหรอกเล่นได้แค่นี้ก็เล่นแค่นี้แหละ
ไม่รอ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 
เปล่าผมแค่อยากหาเฉยๆเผื่อแม่งมี
นั่นคือไอ้มีน
เออ
อะไรได้
ไอ้ mark สี่มันสามารถมาแบบมานี่ได้นะถ้ามันเป็นตี้เดียวอะข้างหลังแบบเคลียร์แล้วอะ ระวังนะ แบบแม่งกลับกำเนิดคนละลูกที่
เอ้ยบ้านเรามองเรานะเว้ย
วงนี้เข้าบ้านนั้นปะ เดี๋ยวเว้ยต่อไปเราเล่น
มาเล่นมามา
เป็นเล่นไก่เพชรสอง
เรา
ไอ้
คนอะ
มาตรงผมดีวะ
ต้องรับ mark สี่ด้วยนะ เดี๋ยวเรารับ mark สี่ก่อน
ทีมนี้
มาตรงผมไม่ดีเหรอ มันลงตรงผมเลยอ่ะ
ดี
โล่งให้บ้านหลังมัน
ได้ใช่ไหมมันมันตั้ง marker ได้ปะ
ได้ได้เลยได้เลย
ได้ได้งั้นไปงั้นไปไปไป เดี๋ยวปลด buggy เอง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยทำไมไม่ขับวะ
เอ้ยไม่รอรอรอ
ทิ้งหลังไว้คนนึงอะ
รอออกเพราะวงคนหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่
ทิ้งตรงนี้ไว้คนนึง
คนเดียวขอคนหนึ่งอ่ะรอเพราะวง
ที่ผ่านแล้วกูอยู่นี่กันสอง
แบบเราทิ้งไว้คนหนึ่งก่อนเหรอ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นมาเลยมาเลยงั้นเหลือค่อยมาก็ได้สองคนนั้นอ่ะ
เออมาเออแยกก่อน
เราส่องหลังเลยพี่ข้างหน้าพี่อย่าเดินไปเยอะนะพี่ดูด้วยบน
โอเคโอเค
บนตึกนี้มันยิงได้มั้งหนึ่งอ่ะ
โอเคการสโมกเขาอยู่ถ้าโดนยิงอะสโมก
ไอ้เหี้ยคือถ้าขบวนมาช่วยกันได้ปะถ้าไป
ได้
ได้ได้
ได้หลุมอะ
ได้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 
หมดเลย
มาแล้วนะขยับรถละ
ต้องบินไหมเหรอ
แค่ขยับไม่ไม่ไม่มีเสียงรถ
ดูอยู่ดูอยู่
อ๋อโอเค
ถ้ามันเคมามึงอย่าไปสู้นะแม็กเอาเอาตัวเองให้ได้เปรียบอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาโฟกัสละ
ถ้าสมมติปิดไปเลยก็ได้นะเว้ย
อ่าต้องสโมกซ้ายนะ
โอ้โหแล้ว
ต้อง
อ่า
มาตรงเครื่องบินด้วยเหี้ยแล้วแม็ก
ไปช่วยเพื่อนอ่ะ เอ้ยมันมันมันอยู่ข้างบน อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้ mark สี่ mark สี่
เอาขึ้นสูงไม่ได้นะพี่ไอ้นี่ไอ้นี่ยิง
ใช่ใช่ใช่
ตึก
เฮ้
เล่นได้แค่ตรงนี้แหละสองเลยเลย
ผมไม่มองทะลุต้นไม้มาเห็นกูหรอกที่บ้านที่เย็น
เอาสมองวะ
บ้านไม่เห็นว่ามาร์คสี่อ่ะ
ได้อยู่ไม่ต้อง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 
โอเคโอเคถ้าเอาบอกนะ
เดี๋ยวเรื่องโฟกัสตรงนี้ด้วยนะเราโฟกัสอะไรจุดจัดอะ
ไม่ตอนนี้ผมโฟกัสเนี่ยไอ้บ้านบ้านนี้ถ้าเรามันถ้ามันออกเราได้ยินเสียงอยู่แล้ว
บ้านออกบ้านออก
เฮียวงมาแล้วเว้ยมันต้องทำแล้ว
พี่อย่าขึ้นสูงตึกยิงได้บ้านออกแล้วยัง
บ้านออกตัวหนึ่ง
เฮ้ยทีมเลยพวกมึงดับเครื่องทีมเลยพวกมึง
ไอชิปใช่เนอะใช่เนอะใช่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 
โอเคโอเคหันหันมาเลยหันมาหันมาหันมาสองคนนั้นหันมาดิ
ต้องไปช่วยเลยแหละตรงนี้เล่นไม่ได้แล้วดังนั้นอะ
ไม่แล้วหันมายิงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
หันไปยิงไม่ได้ไม่มีที่เล่นเลย
แต่
พี่โล
ไอ้บ้าน
มันทิ้ง
ครับอยู่บ้าน
บ้านบ้าน
คนค้ำตัวหนึ่งมันทิ้ง
นะพี่โลครับอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
คนค้ำตัวหนึ่ง
มึงสโมกบังหลังไว้ก่อนนะ
ไอ้อย่างงี้มันต้องป่ายิงกับนี่มันอะ
มันจะไม่โดนไอ้ที่ป่ายิงเหรอวะ
จะอยู่โน่น
ต้องรอต้องรอมีป่าเหมือนป่าโฟกัสทุกวัน
โรเทตมาข้างหลังโรเทตมาข้างหลังนะ
เปิดมาโดนกูอีกเฮีย
อย่าขึ้นไปสูงอย่าขึ้นไปสูงมาเล่นฝั่งนี้มาเล่น
ผมปิดได้ต้องปิดให้
มึงต้องสโมกบังแล้ว
สมมติปิดหลังหน่อยดิ
อีกลูกปะเนี่ย
มี option อะไรปาสวนเบรกไว้ดิ
โหน้องไฟอะ
ล็อกตัวหนึ่งตีมันล็อกตัวหนึ่งตีมันล็อกตัวหนึ่ง
มันน็อกตัวหนึ่งมันน็อกตัวหนึ่ง รอรอ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง สมองเยอะแล้ว
มันมันเดินขวาไม่ได้มันเดินซ้ายได้อย่างเดียวถ้ามันจะเดินอ่ะ
เออเออ
มันไม่มามันไม่มามันรับพลังอยู่
โอ้เฮียนี่อีกตีหนึ่งอีก
ขวาปัดใกล้
รอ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 อย่าก็ จับได้ป่ะ
ดึงได้ปะดึงได้
เอาเว้ยมา
จับหน่อย
ปะดึงหน่อย
ไม่ได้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 ปล่อยปล่อย
จับแม็กแม็ก
ระเบิดระเบิดระเบิด อย่ายืนใกล้กันปะ ตบกูมีสโมกลูกนึง
ตรงก็มีไอ้ตรงมี
เอาเหี้ยตรงที่ดอย
สโมกอย่าอย่าอย่าสโมกที่เดียวกันอ่ะเออไม่ไปอยู่คนละที่
ขอสมองไม่มีวะ
ต้องเดินตีหรืออะไรสักทางอะ
ขวาน้อยไอ้ซ้ายน้อยตัว
ซ้ายน็อกตัวหนึ่งขวาน็อกตัวหนึ่ง
เต้แหบก็เหลือกี่ตัว
ที่ไอ้กล้องเหลือสามที่ขวาเหลือสามเหมือนกัน เนี่ยเหลืออย่างละสาม ไอ้ไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันเดินมันเดินยากพี่ ไอ้พวก mark หนึ่งอ่ะมันเดิน
พอขวา
มันเดินหาเรายากไอ้ mark หนึ่งอ่ะ
มันจะโดนซ้ายกดไว้เอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัส
มันโดนทุกทางกดไอ้ไอ้ mark หนึ่งอ่ะ
ดีเกมบั๊กไอ้เหี้ย
มันวิ่งไปอย่างนี้มันก็โดนตึกมันวิ่งอย่างนี้มันก็มันก็โดนไอ้พวกกล้อง
ทำไมกล้องไม่โดนหลังกดเลยวะ ในฝั่งพี่ดีวะ
เอ้ยมึงโฟกัสคนละทางกันเลยเดี๋ยวโฟกัสทางเดียว
ไอ้นี่ตายเลยไม่เป็นซ้ำ
ขวาซ้ำตัวหนึ่งเอ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
มันเดิน มันเดินนี้แล้ว
ซ้ำแล้วเว้ย
เดินไปเดินไปเดิน
ขวาน็อก
เดินได้
ไปเดินไปเดินไป
สองขวาน็อกสอง
เดินได้เดินได้
เฮ้ยมันมันเทน็อก
เฮ้ย
มีไกล
คนละหนึ่ง
มีใครไฟขวาตัวนึง
มีไกลแล้ว
เอาขวาก่อนดิเอาขวาก่อนเอาตัวขวาที่เสียงเอดวา
ไกล
ตายตายขวาตาย
ขวาตายขวาตายขวาตาย
สวยสวย
เล่นเล่นตัวตัวนี้มันเหลือแค่สองเหลือแค่สอง
Option อัพ option option
มันต้องเข้าวงมันต้องมันต้องมันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวงกลับมากลับมาเราทุนเราทุน ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ปล่อยมันปล่อยมัน
เอา
พยายามเก็บ option ไว้นะ
ไปยืนหินได้ไปยืนหินได้แล้วข้างหลังต้องข้างหลังออกแล้วข้างหลังต้องออกแล้ว
มันยังอยู่อยู่เลยเมื่อกี้
รอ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 วงบีบพี่
รออีกแป๊บนึงอ่ะเออไปเล่นหินนะพี่ไปพี่ไปอ่ะมันน่า
เออรอวง
เออเดี๋ยวค่อยไป
ระวังระวังมันวนขวานะ
จะดันขวาเว้ย
ว่าเอ้ยพี่พี่ค่อยเอาเอาเส้นออกดิ
ดูขวาไว้ ดูขวาไว้ดูขวาไว้ดูซ้ายให้
เอาเส้นออกดิเฮ้ย
มัน มันจะมาทางกูอะถ้ามันจะตีนะ เสี่ยงเลยได้ปะเออเสี่ยงยืนหินไปเลยปะ
โอ้โห
เสี่ยงพี่ยอมยอมยอมเสี่ยงยอมเสี่ยง
เป็นไง โทรปิดหลังไว้เปล่า
บ้านยิงบ้านยิง
หายละแม่งรู้นะ
เออ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบมันรู้มันรู้
ให้ขานมาให้ขานมาไปกันนะ
คานนี้คานนี้มันขยับเราไปเล่นขอบวง ดูต้นไม้ไว้อะ
มันมันอยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ย
มันเล่นแค่ขอบวงดูต้นไม้ไว้
รู้ละรู้ละพี่ ตามมาครับ
สมมติไปก่อนได้ไหมแม็ก
ไอ้ตัวข้างหลังเดี๋ยวฟังฟังเสียงให้
เงียบก่อน เหลือแค่สองใช่ไหม
ใช่ใช่เหลือแค่สอง
ตัวนะ
ชัวร์ชัวร์
เอ้เพื่อน
มีเฟิร์สอีกป่ะน้องชาย
ศพพี่มีระเบิดปะวะ
มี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 พี่มี
ไม่มีกูไปดูหมดแล้วกูไปดูหมดแล้วไม่มีไม่มีไม่มีศูนย์ศูนย์
โอเคโอเค
โอเคโอเค
พี่มีแฟลชสามลูกเอาไปไหม ต่อไปสอง
เอาเอาเอา
ต้องตีป่ะ
มึงเดินขึ้นได้นะเว้ยเนี่ย
เดินขวานะ
เดินขวาชิดคนหนึ่งดูดิ
แล้วแฟลชไปให้ลูกนึงก่อนเดี๋ยวเดินให้
มันยิงโดนกันเดียว
อยู่ไกลตัวหนึ่ง
มันรู้ดิงั้นอะ
โอ้โอ้อย่าไม่น่าแฟนเลย
โอ้โห
ซ้ายว่ะซ้ายอีก
ถอยถอย
ไอ้เหี้ย
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ถอยถอยถอย
แม่งยืนยิงกันบนเนินเลย
อยู่นี่เลย
ยากยากยาก
คานซ้ายหน่อยพี่คานซ้ายหน่อยคานซ้ายหน่อยคานซ้ายหน่อย ชุบได้ชุบเลยชุบเลยแม็กมาเลยมาเลย
ไปได้นะ
แบบนึงแบบนึง
มันมามันมามันมา
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันมันแต่นี้ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
มันแฟด ไม่ได้ มันชาร์จเราไม่ได้เหมือนกันมันโดนฝั่งนั้นยิง
มันแค่รอเราเดินก็ได้แล้ววะ
ออปชั่นเยอะวะเอ้ย
แม็กเดี๋ยว ชาร์จเราไม่ได้มันชาร์จเราไม่ได้มันโดนกด
มีสมองหรอก
กูมีแฟลชลูกเดียวศพกูไม่ต้องไปดูหรอก
เออ
เดี๋ยวพอวงบีบอะแม็กเราเล่นหินได้เว้ยพวกเฮียนี้ต้องออก วงบีบมึงชาร์จด้วย
มันเข้าบ้าน
โอเค
เดี๋ยวก่อน
เอาดาเซียไปชนหินเล่นไม่ได้หรอวะ
ไปนอน ไม่เห็นเหรอวะ
หัว
หัวโผล่เออ
สายยังเปิดอยู่นะ
อย่านอนชิดหินเกินแม็กมันยิงยิงไม่ได้นะเดี๋ยวเออ
มองขวาไว้มองขวาไว้
เออให้แฟนสองลูก
แต่กี้ถ้าเข้าบ้านนี้ทันก็สวยอยู่
หลังมาไหม
หลังมาหลังมา
โอ้ยทำมิ่งเจ็ดแม่เอ้ย
เหลือสามนี่หว่าไอ้เหี้ย
สามตัว โอ้ยเฮ้ย
จะไปเล่นมันจะไปเล่นที่มึงแต่มันไม่รู้อ๋อไม่ใช่นี่หว่าอ่าโอเคตายไอ้พวกไอ้พวกไอ้เหี้ยก็ตาย
ไม่พวกนี้
ผัด
มีตัวคิดพี่
ใช่
นี่เจอมึงยี่พี่ โอ้โห
มาดิมาดิมาดิ
ผมบ้านแม่งที่นั่นก็ยังขอบวง
อ้ายเสียดายว่ะเย็ดแม่ ทัมมิ่งชิบ